รถด่วน 84 นะครับ
ยืนชิดติดขอบชลาที่2เดินข้ามไปมาในชานชาลาที่2 ระมัดระวัง
วันนี้เป็นวันที่ 29 ธันวาคม 2565
อันตรายด้วยนะคะ ขบวน84 กรุงเทพเข้าสู่สถานีค่ะ
เป็นวันใกล้สิ้นปีเป็นวันเดินทางฮะอันนี้เป็นรถขาเข้า แต่รถขาออกนั้นเต็มทุกขบวนนะสายเหนือสายอีสาน สายใต้ 84 วันนี้ได้รถจาก Alstom ทำขบวน Alstom 4401 เดี๋ยวนี้ QSY ป่วยหลายคันนะครับ แบตอ่อน เครื่องไม่มีแรง วันก่อนก็ต้องใช้สองหัวลากขึ้นขุนตาลกัน
ที่สถานีชุมทางบางซื่อผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะ
ขบวน 9 นะฮะ ขึ้นไม่ได้ เห็นเขาโพสต์กันนะ
ลงสถานีชุมทางบางซื่อก่อนลงจากขบวนรถก่อนจะดูสิ่งของ
ผมก็อ่านที่เขาโพสต์กันนั่นแหละว่า หัวรถจาก
สัมภาระของท่านที่วางอยู่ที่อยู่ใต้ม้นั่งที่นำติดตัวมาลงให้ถูกต้องครบถ้วนด้วยนะคะ
5207 กับ 5203 ช่วยกันลากขึ้น ไม่รู้ว่าคันไหนลากคันไหนแต่คือไม่มีแรง
Welcome to Bang Station. Check your belonging before leaving the train.
ผมจำไม่ได้แต่รู้แต่ว่าเขาต้องใช้ หัวลาก สองหัวนะผู้ช่วยกัน ได้แบบ ช่วงนี้ QSY เป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงหรือเปล่า อ่อนแรงกันบ่อยเหลือเกิน ขบวน 84 จอดส่งผู้โดยสาร ตรังกรุงเทพ ขณะนี้ 9:41 นาที
ทางสถานีให้สัญญาณปล่อยขบวนรถนะ
ขณะนี้ได้เวลาทางสถานีชุมทางบางซื่อให้สัญญาณปล่อยขบวนรถด่วนที่86
เจ้าหน้าที่ประกาศเป็น 86 นะ ได้สัญญาณปล่อยรถ ด่วนที่ 86 อันนี้ขบวน 84 นะครับ ตรังกรุงเทพ กำลังจะออกจากชานชาลา 2 บางซื่อ ปกติก็จะเห็น QSY ทำขบวนนะวันนี้ก็ได้เป็น Alstom แทน น่าจะกล้ามเนื้ออ่อนแรงกันหลายคันเลยทีเดียว ตอนนี้ก็เห็นว่าลาก 5208 นั้นก็ไม่มีกำลังนะครับ วันก่อนเห็นว่าลากมาจากใต้เหมือนกัน
เริ่มงอแง
เริ่มงอแง
เล่นมางอแงบ่อยมาก
เครื่องนะเครื่องยนต์นี่เป็นเครื่องยนต์ที่ดีนะเป็นเครื่อง MTU จากเยอรมัน แต่ว่าส่วนประกอบอุปกรณ์ส่วนควบอย่างอื่นระบบการทำระบบเนี่ย จากจีนนะฮะจีน CRRC นี่คงเป็นปัญหาที่ระบบตัวเครื่องยนต์ไม่น่าพังนะครับ เหมือนรถยนต์เราซื้อมาแล้วครับมีเสียงก๊อกก๊อกแก๊กๆนะเครื่องยนต์ไม่พังแต่ ที่พังคือเกียร์ที่พังคือระบบไฟนะไฟโชว์โน่นนี่นั่นนะทำให้รถไปไม่ได้แต่รถนั้นสตาร์ทติดนะครับ รถไฟก็เหมือนกันผมยังเชื่อมั่นในเครื่องยนต์ของ MTU อยู่ <laughs> แต่ว่าระบบนั้นไม่แน่ใจ มันก็เหมือนโทรศัพท์แล้วครับ โทรศัพท์แพงๆระบบเขาก็ดีนะฮะใช้ chipset ดีๆหน่อยธรรมดา ก็ยังดูดีได้ chipset ธรรมดาก็ยัง
ขบวน84ออกจากสถานีชุมทางบางซื่อเวลาจะหยุดรับส่งผู้โดยสารสถานีสามเสนปลายทาง
run ระบบได้แต่ถ้าเป็น เครื่องยี่ห้อแบบ
สถานีกรุงเทพค่ะ
ต่ำๆยี่ห้อ ที่ไม่ค่อยดีนะครับ
Next stop station Bangkok.
เอาทำมาขายแพงแต่ว่าระบบ OS ไม่ดี ฮาร์ดแวร์ดีแต่ว่า OS หรือว่าระบบ ซอฟต์แวร์ภายในไม่ค่อยเสถียรเนี่ยก็ทำให้เครื่องรวนชาร์จไม่ติด เครื่องมี bug บ้างรวนบ้าง นั่นคือปัญหาของระบบ QSY เหมือนกันครับเดาว่านะผมเดาเอาทั้งนั้นแหละ แค่วิเคราะห์นะครับหลายคน ที่เป็นคนรักรถไฟตอนได้รถมาใหม่ๆก็บอกว่านี่คือเครื่องยนต์ MTU จากเยอรมันเลยนะ ก็เชื่อมั่นกันนะทุกคนใช่ว่ามีความเชื่อมั่นในเครื่องของเยอรมันนะฮะ แต่ที่ดับดับติดติดนี่แสดงว่าเป็นที่ระบบมากกว่า นี่ไอ้พูดเชียร์นะเนี่ยไม่ได้ค่านายหน้าเลย <laughs> เอาจริงก็รวมแล้วทั้งหมดแล้วครับ จากเครื่องไหนๆฮะถ้าระบบไม่ดีก็น่าจะเจ๊งกันเหมือนกัน ก็
ในชานชาลาที่ 4 เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 208 208 นครสวรรค์กรุงเทพเข้าสู่สถานีในชานชาลาที่
นำกลับมาเร็วๆแล้วกัน
4 ค่ะ
เฮ้ยรถมาเนี่ย208ไปวอลโว่ต่อ ไปแล้วนะครับ ขอรับส่งผู้โดยสารสามเสนเป็นสถานีต่อไปนะครับ
แม่มีคนยืนข้าง
อันตราย
ตู้โดยสารนะครับอันตรายนะเพิ่งจะมีคนตกรถที่บริเวณโค้งช่วงไปถ้ำกระแชนะฮะ
ผู้โดยสารโปรดทราบผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารกับขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 201 กรุงเทพพิษณุโลก
เส้นทางสายมรณะนั่นก็มรณะจริงๆ
มีตั๋วโดยสารและนำสิ่งของสัมภาระของท่านรอการโดยสารในชานชาลาที่ 3 ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารกับขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 201 กรุงเทพพิษณุโลก
นี่ก็ไปยืนอย่างนั้นก็น่ากลัวนะครับอันตราย อย่าได้ทำเลยนะครับ ไม่เท่เลย สมัยเด็กๆผมก็คิดว่าเท่นั่นแหละแต่พอโตมารู้สึกว่ามันอันตราย
มีตั๋วโดยสารและนำสิ่งของสัมภาระของท่านรอการโดยสาร
ขบวน 84 เดินทางออกจากสถานีบางซื่อแล้วนะฮะมุ่งหน้าสะพานดำ
ในชานชาลาที่ 3ค่ะ
Take Photo ถ่ายไปเรื่อย สวัสดีครับ